สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ วันนี้ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิป Random เหมือนเคย เช่นเคยนะคะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมที่ชอบการดูดวง ชอบดู Pick a Card ชอบดู Random สายมูทุกท่านนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การ Random ไพ่ การดูไพ่เนี่ยอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครๆก็ได้นะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูได้ทั้ง เจ็ดวันเกิดและ สิบสอง ราศี ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ ทุกคนนะ โอเคเนาะ เอ่อ สวัสดี อ่า สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ต่างประเทศ ทวีปเอเชีย ยุโรป อเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย เนเธอร์แลนด์ ฟินแลนด์ โอ้ หลายประเทศเลย ยุโรปเนาะ แล้วก็ไทย กัมพูชา พม่า อินโดนีเซีย มาเลเซีย บรูไน สิงคโปร์ ฮ่องกง จีน ลาว เกาหลี <laughs> ญี่ปุ่น โอเคเนาะ เออ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะ บอกแล้วนะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชม จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มันจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้ มันเป็นการ Random ไพ่เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ดูแล้วก็อย่าเครียดหรือซีเรียสนะ บางคนดูเครียดเครียดจริงจังมาก บางคนก็ไม่จริงจังปล่อยใจจอยๆ ร่วมคิดวิเคราะห์ไปด้วยกัน คอมเมนต์น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเนาะ โอเคค่ะ อ่า มาขอพลังงานก่อนเลยเนาะ อาจารย์ใช้ไพ่สำรับนี้นะ ยิปซีสำรับนี้ค่ะ ขอพลังงานจักรวาล พลังงานออร่า พลังงานแสงสีเสียงนะคะ พลังงานครูบาอาจารย์นะคะ ให้ไพ่สำหรับ เอ่อ ให้ไพ่ยิปซีสำรับนี้เปิดนะคะ ถูกต้องนะคะ ของคุณและเขานะคะ โอเคค่ะ คุณและเขานะคะ หัวข้อที่จะทำวันนี้ก็เป็นหัวข้อความรักแหละนะคะ ความรักแหละนะ เน้นเรื่องความรักเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องความรักกันเยอะ ค่อนข้างเยอะเนาะ สาวๆหนุ่มๆทั้งหลายอะ่ะ อืม ความรักจากใครอะ กับแฟนเรานี่แหละ ไม่ใช่ใครหรอก <laughs> เอาโอเคค่ะ หัวข้อที่จะทำวันนี้ก็คือ ความรู้สึกของเขาคนนั้น ตอนนี้ วินาทีนี้เลย ความรู้สึกของเขาคนนั้นตอนนี้ วินาทีนี้เลยนะคะ อาจารย์เชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้ความรู้สึกของเขาจริงๆนะคะ วินาทีนี้ตอนนี้ว่าทำอะไรอยู่ <laughs> ว่ามีความรู้สึกของคุณกับคุณเป็นเช่นไรเนาะนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ขอเช็คพลังงานของคุณวันนี้ก่อนนะ โอ้เสียงดังฟังชัดไหม ก็ชัดอยู่นะ โอเคนะ อาจารย์ขอเช็คพลังงานของคุณ วันนี้ ตอนนี้ก่อน พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไง ว้าว โห พลังงานของคุณนะ Eight of Cups นะ เป็นพลังงานที่โดดเด่นมาก เห็นไหมคะ มีแสงออกจากถ้วยใบนี้ด้วย ถ้วยใบนี้ก็คือมันเหมือนถ้วยแห่งความรัก มันตรงหัวใจคุณพอดีเลยเห็นไหม ถ้วยแห่งความรัก คุณพร้อม คุณพร้อมนะคะ คุณพร้อมที่จะให้ความรักกับตัวเอง คุณพร้อมที่จะให้ความรักกับคนรอบข้าง คุณพร้อมที่จะแบ่งปันทุกๆอย่างให้กับคน โดยเฉพาะสิ่งที่มันเป็นพลังงานด้านบวกของคุณ คุณอยากส่งต่อ energy ของคุณ อยากส่งต่อ mindset ของคุณ อยากส่งต่อความคิดดีๆของคุณให้กับคนที่กำลังพลังงานน้อย หรือคิดลบ คุณอยากช่วยเหลือเขาจังเลยอ่ะ คุณอยากให้เขามีความสุข คุณเปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ก็ได้นะ คุณมีความหวังดีกับลูกน้องในองค์กร หรือเจ้านาย หรือในองค์กรคุณเนี่ย คุณอยากให้งานแบบสำเร็จลุล่วง โดยคุณใช้ใจและใช้พลังงาน energy บวกบวกของคุณในการลุยทำงาน ให้เจ้านายหรือผู้บริหารหรือลูกน้องคุณเนี่ย บริวารคุณเนี่ยเห็นว่าคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนแบบขยันขันแข็ง มุ่งมั่นตั้งใจ คุณไม่ได้เป็นคนพูดเยอะ คุณทำอย่างเดียว พูดน้อยต่อยหนัก เออ นี่คือตัวคุณนะ พลังงานคนที่เข้ามาดูวันเนี้ยปังมากดีมากนะ วันนี้นะ ตอนนี้วินาทีนี้นะ คุณจะพบแต่ความโชคดี คุณจะได้รับข่าวดีวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เงิน ได้ความรัก ได้การขอโทษ ได้มิตรภาพ คุณเป็นอย่างนี้เลย คุณลืมอดีตเรื่องราวเก่าๆที่มันแย่ๆ คุณไม่อยากเอามาคิดและใส่ใจ คุณกำลังรีโนเวทความคิดที่มันดีๆ mindset ที่มันดีๆ คุณอยากเป็นคนใหม่อ่ะ จะใกล้ปีใหม่แล้วใช่ไหม คุณอยากเป็นคนใหม่ คุณอยากลืมสิ่งที่มันแย่ๆที่มันผ่านมา นี่คือตัวคุณเลยนะ พลังงานใบนี้เป็นพลังงานดีมาก ออร่าดี แสงสีเสียงดีมาก ถ้าคุณเชื่อเรื่องพลังงาน คุณเป็นคนหนึ่งที่ คุณจะได้รับโชค ได้รับลาภ การเงินคุณดี การงานปังนะคะ โอเคนะ วันนี้ดีมาก เป็นพลังงานที่มันตอบโจทย์ คนที่เข้ามาดูนะ ของคุณนะ คุณแย่มาในระดับหนึ่งแหละ และคุณก็ผ่านเรื่องราวที่มันแย่ๆหลายๆมาแหละ เออ ตอนนี้คุณดีนะ นี่ไง The Sun เธอ นี่ The Sun ก็คือคุณออกไปท่องโลกกว้าง คุณน่ะ มีความเครียด มีความตึงเครียดที่มันระยะเวลาที่มันผ่านมาใช่ไหม คุณใช้อะไรธรรมชาติบำบัด คุณอาจจะไปเที่ยวภูเขา ไปดูงานไปเที่ยวภูเขาไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศ คุณชาร์จแบตแหละ ได้เต็มที่คุณพร้อมที่จะมาสู้กับงาน สู้กับคนที่ งี่เง่างี่เง่า คุณเป็น The Sun น่ะ โอ้คุณเป็น The Sun น่ะ คุณรับพลังงานแสงอาทิตย์ค่อนข้างเยอะเห็นไหม มาตรงที่ตัวคุณและขยาย Ace of Cups ก็คือ คุณค่อนข้างดีและโดดเด่นมากอะ <coughs> นะคะ คุณค่อนข้างดีและโดดเด่นมาก ไม่มีอะไรมาต้านทานคุณได้เลย จากที่เห็นนะ โอเคนะ คุณพร้อมที่จะส่งต่อความคิดดีๆ พลังงานด้านบวกให้กับคนที่คิดลบ อย่าช่วยเหลือเขาจังเลยอะอะไรแบบเนี้ย เออ นะ อยากส่งต่อสิ่งดีๆที่อยู่ในตัวคุณนะให้กับเขา อืม เช็คอีกใบนะ ปกติอาจารย์จะเช็คสามใบ สำเร็จลุล่วงตั้งใจ เห็นไหม เป็นไพ่สเตนก็คือ เป็นไพ่ที่คุณอดทนมาแล้ว คุณผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องราวในชีวิตมาแล้ว ไม่มีอะไรจะมาต้านทานคุณได้แล้วจ้า จงยิ้มได้เลยจ้ะ คนที่เข้ามาดูนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ คุณมีพลังงานด้านบวก คุณมีออร่าที่เปล่งประกายมาก คุณมี energy ดี คุณมีออร่าดี คุณมีความคิดดี คุณมี mindset ที่ดี คุณใช้ธรรมะ หรือสติ บำบัด จิตใจคุณ นะคะ คุณใจเย็นมากขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น คุณไม่เอาเรื่องคนอื่นมาคิดและใส่ใจคุณเลย คุณอยากจะมีธุรกิจทำงาน อยากสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง คุณไม่เอาพลังงานแย่ๆมา ใส่ในตัวคุณ คุณคิดว่าการที่เราอะ ได้รับพลังงานแย่ๆ มันทำให้ energy ของคุณอะมันค่อนข้างลบ นะคะ มันค่อนข้างลบ แล้วคุณเชื่อไหมว่าใครที่อยู่ใกล้ๆคุณตอนนี้วินาทีเนี้ย เขารู้สึกและสัมผัสได้เลยว่าคุณอะเป็นคนที่น่ารักมาก เป็นคนที่อ่อนโยนละเอียดอ่อนใส่ใจ คนรอบข้าง นี่คือพลังงานของคุณนะคะ วันนี้อาจจะยาวหน่อย นะคะไพ่ออกมาโดดเด่นมาก คุณจะได้รับโชคนะ ได้รับเงิน เออ ได้รับโชค ได้รับเงินเนาะ ได้รับข่าวดี อะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะ ได้รับข่าวดี ได้รับโชค ได้รับเงิน ได้รับข่าวดี ได้รับสิ่งดีๆในชีวิตอะนะคะ อ้าว มาดูกันนะคะ เขาคนนั้น ความรู้สึกของเขาคนนั้นรอคอยอยู่ใช่ไหมล่ะแอบยิ้ม <laughs> ความรู้สึกของเขาคนนั้นตอนเนี้ย วินาทีเนี้ย เป็นเช่นไร โอเคเขาคนนั้นเป็นใครนี่ไง King of Pentacles เขาคนนั้นนะสมมติว่า คุณผู้หญิงหรือท่านผู้หญิงที่เข้ามาดูน่ะ เขาคนนั้นของคุณก็คือคนรักของคุณ คนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติสีเขียวไม่แพ้จากคุณเลย นะไม่แพ้จากคุณเลยเขาคนนั้นนะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัด นะคะ อยู่กำลังดีลหรือคุยกับคุณ นะคะเป็นคนที่ smart มาก และถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แข็งแกร่งหาเงินเก่ง เป็นคนที่ไม่ค่อยเหยาะแหยะ พร้อมที่จะสู้อยู่ตลอด เป็นคนที่ถ้าพูดถึงว่าภาวะผู้นำในองค์กรของเขาหรือทำงานอะไรเงี้ยเขาเก่งนะในระดับหนึ่ง เห็นไหมสิบเหรียญ มันขึ้นมีม้าด้วย เขาอะเป็นคนที่ ยอมนะ ยอมเหนื่อยก่อน ยอมซื้อใจคนอื่นก่อน อาจจะเป็นสายเปย์ด้วยนะฝรั่งฝรั่งสายเปย์เลี้ยงดูคุณอยู่ นะคะ เขาคนนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ นิ่งสงบใช้ธรรมชาติบำบัดในจิตใจเขา เขามีสองร่างนะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบคีปรู้เก็บอาการ เท่ smart สวยหล่ออีโก้ มีศักดิ์ศรีเยอะ บางครั้งก็เป็นโลกส่วนตัวเยอะที่เข้าถึงยากเหมือนกัน อยากทำอะไรก็ทำอยากไปไหนก็ไปบางครั้งเขาไปแล้วเนี่ยเขา เขาเพิ่งโทรเพิ่งไลน์มาบอกคุณ บางครั้งเนี่ยคู่สามีภรรยากันนะตัวคุณเองอะยังงงเลยขึ้นรถไปด้วยกันเอ้าไปไหน <laughs> ไปไหนก่อนไม่บอก พอถึงอีกทีแต่คุณก็ไม่ค้านเขานะคุณก็ตามน้ำไปเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาจะพา คุณไปในในทิศทางที่ดีไม่ได้จ้ะบางครั้งคุณถามเขาบ้างก็ได้ เขาคนนั้นเป็นคนที่จิตใจดีมีพลังงานด้านบวกกับคุณนะ มีพลังงานด้านบวกกับคุณมีพลังงานด้านบวกเหมือนคุณ ชอบธรรมะ เป็นคนตรงๆเป็นคนอารมณ์ร้อนเป็นคนที่เหมือนแบบ คอยเตือนสติคุณได้อะ เออนะเป็นคนที่คุณรักมากแล้วก็เป็นคนที่คุณแบบ คิดถึงคิดถึงอยากเจอหน้าเขาทุกวันจังเลยหรือเป็นคนที่อยู่ในองค์กรเป็นคนที่คุณแบบแอบรักแอบชอบก็ได้แต่คุณแบบคีปลุกไว้ นะคะถึงแม้เขาจะไม่มองฉันฉันก็จะชอบเขาอยู่อย่างนี้เรื่อยไปเผื่อจะมีสักวันแหละที่ฉันต่อเขาได้อะไรแบบเนี้ย เป็น puppy love จังเลยอ่ะเป็นคนที่ชอบอยู่ในสถาบันเดียวกันหรืออยู่ในชั้นเรียนเดียวกัน อืม นะคะ เนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบวันนี้พลังงานดีจังเลยเนาะของคุณและเขาเนาะ โอเคเนาะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นตอนเนี้ย จริงๆอะความรู้สึกของเขาคนนั้นตอนนี้เลยนะ วินาทีนี้ตอนนี้เลยนะ เขาก็เป็นคนที่ เก็บซ่อนความรู้สึกเหมือนกัน เป็นคนที่ ตั้งแต่เด็กเนี่ย เขาอาจจะมีความเจ็บปวด มีความเจ็บใจ มีความดิ้นรน มีความเสาะหา หรือมีความทะเยอทะยาน เขาก็เลยไม่ได้แบบเปิดใจให้ใครง่ายๆ เขาเป็นคนระแวงคนนะ เป็นคนที่แบบเวลาเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ย เขาแบบไม่ได้เปิดใจ บางครั้งความสัมพันธ์ของคุณและเขามันไม่ได้ชัดเจน อาจจะแอบคบกันโดยที่ในที่ทำงานคุณไม่รู้ หรือไม่มีใครรู้เลยบนบนสังคมแพลตฟอร์มโลกออนไลน์ของคุณ คุณจะรู้กันแค่สองคนอย่างเงี้ย แต่ก็มีความสุขนะ แต่พอคบกันมานานๆ คุณก็อาจจะมี ความรู้สึกว่าอยากให้เขาเปิดคุณจังเลย คนคนนี้ถ้าไม่พร้อมกับใครหรือไม่ชัดเจนกับใครนะ เขาจะไม่ยอมเปิดเผย เพราะเขาเป็นคนมีมาด มีศักดิ์ศรี เขาไม่ยอมให้ใครมาดูถูก ตัวเขาง่ายๆอ่ะ ส่วนตัวเขาเองนะ เขาไม่ยอมให้ใครมาดูถูกในตัวเขาเลย เพราะเขามีศักดิ์ศรีค่อนข้างเยอะ ถ้าใช่กดไลค์กดแชร์นะคนเนี้ย ถึงแม้จะมีปัญหาที่มันผ่านมาก็ตามอ่ะ เขาก็จะใช้สติ เขาจะหลับตาแล้วก็ใช้สติ ในการคิดวิเคราะห์ แม้กระทั่งเขาทะเลาะกับคุณอ่ะ เขาก็จะเลือกนิ่งเฉยไปเลย นิ่งเฉยจนน่ารำคาญไปเลย บางครั้งก็ไม่พูด บางครั้งก็ทำอะไรที่คุณแบบไม่ชอบ ไม่ชอบใจ ทำ คุณเห็น คุณเตือน เขาก็นิ่ง เหมือนคนมึนๆน่ะ มึนในทุกๆเรื่องที่เป็น คุณก็เลยลังเลว่า เอ๊ะ ฉันจะคบกับคนคนนี้ต่อได้ไหม ความรู้สึกจริงๆที่แท้จริงของเขาเป็นยังไงกันแน่ ฉันจะฝากอนาคตกับเขาได้ไหมอะ ตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้เลยอะ ทำไมไม่พูด ทำไมไม่บอก ทำไมไม่สนใจความรู้สึกจริงๆแท้จริงของคุณ คุณพยายามที่จะเข้าหาเขาในรูปแบบหลายๆอย่าง ให้ใจเขาให้เขารับรู้ว่าสิ่งที่คุณ แบบเนี้ย แสดงออกแบบเนี้ยคือความรัก เพราะเขายังไม่เปิดใจกับคุณ อืม นะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณตอนนี้นะ ตอนนี้นะเขายังไม่ได้เปิดใจนะ แต่เขาก็มองคุณเล็งๆคุณอยู่เหมือนกันนะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความรักดี มีแสง มีสี มีเสียง เป็นคนร้องเพลงเก่งด้วยไหมคุณเนี่ย เป็นคนที่มี energy ดี เป็นคนที่ยิ้มเก่ง มีเสน่ห์ เป็นคนที่ มีกลิ่นกายหอมแต่งตัววินเทจชอบสีขาวไหมชอบใส่กระโปรงสีขาวชอบใส่รองเท้าส้นสูง ชอบ ความท้าทาย อีกบทบาทหนึ่งคุณก็ชอบในสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบผู้ชายทำได้ เออผู้หญิงบางคนทำไม่ได้แต่คุณทำได้อย่างเงี้ย มันดีจังเลยเนาะเออมันดีจังเลยเนาะกับความรู้สึกที่มันเป็นแบบเนี้ย เนาะ กับความรู้สึกที่มันโอ๊ย มันตอบโจทย์อะมันมันเหมือนแบบตอบโจทย์เขาอะคุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ใน safe zone ที่เขาคิดอยู่คุณอาจจะเป็นคนที่มีลักษณะผมยาวสูงยาวเข่าดีเป็นคนผิวขาวอย่างเงี้ยเขาชอบ เอาหมวยอะไรเงี้ย เขาชอบ ตี๋ๆหล่อๆอย่างเงี้ยเขาชอบ นะคะคุณจะมีความคิดที่มันโดดเด่นกว่าจากคนอื่นๆน่ะ เสน่ห์ของคุณก็คือรอยยิ้มใบหน้าแววตา คุณจะยิ้มเหมือน สาวเกาหลีหรือหนุ่มเกาหลีคุณจะมีคุณถ้าคุณไม่หน้าตาแบบนั้นคุณก็จะมีนิสัยแบบนั้นกุ้งกิ้งมุ้งมิ้ง น่ารักอ่ะ คุณมัดใจเขาอยู่นะเขาคนนี้นะบอกเลยนะเป็นคนเจ้าชู้เงียบเธอ คุณเข้าไม่ถึงเขาหรอก คุณไม่รู้หรอกว่าเขาคบกี่คนในกรณีคนที่คบกันแต่ คุณก็อาจจะมีความหวาดระแวงว่าเอ๊ะคบฉันทำไมต้องเป็นแบบนี้ ใช่ไหม แล้ว สิ่งที่ คุณกำลังได้จาก ใจเขาและความรู้สึกที่เขาลงดีเทลลงลึกเจาะลึกมาที่คุณเขาสังเกตละเอียดละออ แม้กระทั่งรอยยิ้มบนใบหน้าคุณแม้กระทั่งการกระทำหลายๆอย่างของคุณ คุณเป็นคนจริงใจในสายตาเขา คุณเป็นคนพร้อมให้อ่ะ พลังงานด้านบวกของคุณอ่ะคุณรักเด็กรักคนแก่ คุณมีของขวัญของฝากมาให้เขาทุกทุกครั้งคุณจะทักตอบเขาไปก่อนถึงแม้ทุกๆครั้งเขาจะไม่ตอบคุณเขาประทับใจรู้ไว้เลยนะว่าเขาประทับใจคุณตรงนี้เขาชอบคุณตรงนี้ความรู้สึกของเขาตอนนี้กำลังเปิดใจให้กับคุณกำลังเรียนรู้กำลังศึกษา กำลัง คิดวิเคราะห์แยกแยะ ระหว่างความรักความชอบความหลง เขาเป็นคนเจ้าชู้เงียบก็จริงเขาคบหลายคนก็จริงแต่คุณคือ number one ในใจเขา มันอาจจะฟังแล้วอาจารย์มันจะเป็นไปได้หรือเขาไม่นี่แต่ Random นี้นะเป็น Random ไพ่ที่ความรู้สึกของเขาจริงๆนะเขาไม่ยอมเสียคุณไปแน่นอนให้กับใคร แต่เขาเก๊กฟอร์มไปอย่างนั้นเก๊กฟอร์มจนน่ารำคาญ เขาไม่ยอมเสียคุณไปให้กับใครอย่างแน่นอนเพราะเขารู้ ว่า คุณเป็นคนที่ดีมากพอและมีสมเอ่อคุณสมบัติในการที่จะเป็นแฟนเขาได้ ถ้าเขาคบคุณคุณจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่ จะเป็นแม่ของลูกได้พ่อของลูกได้เป็นคนที่ร่วมและทำธุรกิจกับคุณได้คุณเป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนมีความรับผิดชอบ ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไร หรือคุณอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆ คุณจะ เหมือนแบบเป็นคนน่ารัก เป็นคนเก็บ รายละเอียด แต่ถ้าคุณอยู่กับเขาสองคนอย่างเงี้ย คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งเหมือนแมว ออดอ้อนเขา เขาชอบอะความรู้สึกเด็ก ความรู้สึกที่มันเป็นแบบเนี้ย การ การ การที่คุณไปอ้อนเขา ซึ่งเขาจะเป็นคนที่หน้านิ่ง ตรงๆหน้านิ่ง เป็นคนที่แบบง้อใครไม่ค่อยเก่ง เพราะอะไร เพราะศักดิ์ศรีเขาค่อนข้างเยอะไง คนคนนี้ศักดิ์ศรีเยอะ มากถึงมากที่สุด ฉะนั้นไม่แปลกค่ะ ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าการที่เขาได้มีศักดิ์ศรี การที่เขาได้ทำอะไรที่มันแบบเหมือนแบบ ด้วยตัวเขาเองอ่ะ มันก็จะทำให้เขาเหนื่อยล้า ท้อแท้จิตใจ นะคะ โอเคเนาะ ฟังแล้วยิ้มเนาะ รู้สึกว่าจะมีสาวๆบางคนยิ้มเนาะ เออหรือหนุ่มๆบางคนเอาละ ฉันมีความหวังละ ฉันมีความหวังหวังกับคนคนนี้และจีบยากจังเลย อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งคู่สามีภรรยากันนะ นะ มาฟังนะ คู่สามีภรรยากันนะ นะคะ คู่ที่จากกันไป เอ้ย ขอ ขออภัยค่ะ คู่ที่จากกันไป คู่ที่เลิกลากันไป คู่ที่ไม่ได้เจอกัน เขาจะกลับมา จริงๆในใจลึกๆแล้วเขารักคุณมากกับลูกนะ แต่จะด้วยเหตุผลสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ลุ่มหลงมัวเมาไปกับการผิดศีลข้อสามหรืออะไรก็ตาม เขากำลังเตรียมพร้อมจะกลับมาหาคุณ มีของขวัญ มีของฝากมาให้คุณและลูก ใน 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 ในจิตใต้สำนึกหรือจิตเขาจริงๆอ่ะ เขาคิดถึงคุณและลูกนะ เขาก็เสียใจนะ ที่ทำให้คุณร้องไห้และอดทนกับเขามาตลอดเลย คุณก็ยังรักยังหวังดีกับเขาอยู่ตลอดเวลา คุณไม่มีข้อแม้อะไรกับเขาเลย คุณเหมือนแบบ ยอมเขาอะตลอด ยอมทุกๆอย่างที่มันผ่านมายอมแบบ แม้กระทั่ง เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้เขากระทำคุณ คุณก็รักเขาอยู่ตลอด คุณไม่อยากมีใครเข้ามาใหม่ คุณยอมเขา คุณแบบ อยากให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่ง แต่คุณก็มีกำแพงของคุณนะ ก็มีกรอบ มีระยะเวลา คุณมีกำหนด ถ้าถึงเวลานี้เขาไม่มา ฉันจะต้องปรับ ปรับปรุงตัวเอง หรือเปิดใจให้คนอื่นแล้ว อะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ Random นี่เป็น Random ที่เหมือนแบบ ก็มีความสุขนะ แต่หลายๆเหตุผลหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ละบุคคลต่างวาระกันไป นะคะ ความรักมันไม่ได้ตายตัวหรือสมหวังทุกๆคนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้สติในการครองชีวิต อาจารย์เชื่อว่าถ้าคุณใช้สติในการครองชีวิต ถึงคุณจะเจอความรักดีหรือความรักแย่ คุณก็จะดำเนินชีวิตได้ ความรักมันไม่ได้ดีทั้งเจ็ดวันนะคะ ในระยะเวลาสามวันเนี่ยจะต้องมีความรักที่เป็นความทุกข์และความสุขเราสี่วัน ฉะนั้นเราต้องจัดสรรในการใช้ชีวิตกับความรักที่มันไม่ balance ของชีวิตให้ได้ อยู่ให้มันเป็นธรรมชาติค่ะ ร้องไห้ไม่ได้ตอบโจทย์ของเรื่องความรักค่ะ โอเคเนาะ ความรู้สึกที่แท้จริงลึกๆของเขาเนี่ย อาจารย์อยากจะรู้ว่านะ มารู้กันนะว่า เขาคนนี้เป็นคนอ่อนแอไหม เป็นคนที่หยวบเหยียบไหม แน่นอน ไพ่มันบอกว่าเขาเป็นคนอ่อนแอมาก เป็นคนที่เก็บอาการ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง เขาคนนั้นนะแล้วไม่ค่อยแสดงออกให้โลกเห็นหรือใครเห็นเลย แต่จะมีคนคนหนึ่งที่เห็นก็คือตัวคุณนี่แหละ รู้ว่าเขาเป็นคนที่อ่อนแอ เป็นคนที่อาจจะเป็นซึมเศร้าอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ เพราะเขาอาจจะเจอปัญหาชีวิตของเขามาเยอะ เขาคนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อนมากนะ แต่พอเจอคุณอะ มันกลับกลายเป็นอีกคนหนึ่ง อีกบุคลิกหนึ่งทันที คุณเหมือนเป็นแรงบันดาลใจ ช่วยให้เขาแบบเดินต่อหรือก้าวต่อไปได้ในสังคมที่เขาเจออยู่ตรงนี้ ตอนนี้วินาทีนี้ คุณเป็น safe zone ให้กับเขา คุณทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น ค่อนข้างดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกหรือชัดเจนกับคุณมาก แต่ในใจลึกๆ ในจิตใต้สำนึกของเขา เขามีคุณอยู่ในนั้น แต่ตัวคุณเองก็อยากจะให้เขาแบบเลือก อย่าเป็นเพียงแค่ตัวเลือก เลือกเขาเลย เพราะระยะทางของคุณและเขาอ่ะ มันทำให้ความรักของคุณบางที เขาอาจอยู่ต่างประเทศก็ได้ หรืออยู่ต่างจังหวัด การจะมาหากัน มันก็ต้องมีการแพลน เหลืองาน เหลือเงิน หลายๆอย่างนะคะ หลายๆอย่างเลย แต่คุณก็ยอมเขาได้แหละ เอาแหละ คุณก็ยอมเขาได้แหละ เพราะว่าคุณก็มี มีปัจจัยและมีเหตุผลในการรอคอยเขาเนาะ ความรู้สึกเขารักคุณนะ เขารอคอยบางอย่าง ถ้าเมื่อไรพร้อม เขาก็จะเปิดตัวคุณกับทีมงาน กับ <coughs> ญาติพี่น้อง กับอะไรก็ตามอ่ะ เออ ที่เขาแบบอันเนี้ย ที่เขาคิดอ่ะ เขาเป็นคนที่คุ้นคิด เขาเป็นคนที่คิดเยอะ เขาเป็นคนที่ โอ้ เขาเป็นคนที่ฉลาด คิดเยอะฉลาด เป็นคนที่ทันเกมทันโลก เวลาคุณพูดอะไรไปเนี่ย คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ เขาก็จะรู้ทันทีว่าคุณพูดแบบนี้ออกไป เขาก็จะเฉลยทันทีว่าเขารู้นะว่าคุณคิดอะไรในกับในใจเขา อะไรแบบเนี้ยเป็นคนเก่ง หลงคุณนะ จริงๆอ่ะ ถ้าคุณแบบเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกนะ แต่คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณมีคนอื่นหรือใครเข้ามาจีบเนี่ย เขาจะแสดงแบบให้คุณรู้ทันทีว่าเขาหึงคุณมาก อาจจะแอบหึงคุณก็ได้ คุณชอบมีสังคมที่มันเยอะๆอะ โอ้แล้วคุณก็เป็นคนน่ารักชอบลงอะไรโพสที่มันกระตุ้นความรู้สึกของเขาอะ่ะเขาก็จะเขาก็จะรู้สึกทันที ดีไม่ดีวันนี้เขาก็แอบส่องด้วยนะเขาแอบส่องคุณทุกวันด้วยนะ คนที่ไม่ได้เจอกันอาจจะมีการแอบส่องกันด้วยเนาะความรู้สึกรักค่ะ ความรู้สึกเขาคนนี้รักโหยหาคิดถึง อยากมาอยู่ด้วยอยากพบอยากเจอตอนนี้เขากำลังนั่งคิดว่าคุณทำอะไรเนาะทำอะไรอะอะไรแบบเนี้ยเขาคิดถึงคุณเนาะคิดถึงคุณมากความรู้สึกของคุณนะ บางครั้งเขาก็อยากจะเหมือนแบบเป็นแบบคุณสไตล์คุณความน่ารักแบบเนี้ย energy แบบเนี้ยเขาอยากเป็นเหมือนคุณแต่เขาอาจจะเป็นไม่ได้เพราะเขาแบบอาจจะ keep look ไว้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบมีสังคม เขาใจ joy แบบคุณไม่ได้ เขาเจอคนเยอะ เออเขาต้อง keep ต้องเก็บอาการเก็บอารมณ์ความรู้สึกแบบเนี้ยตอนเนี้ยไว้นะคะ โอเคเนาะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบตรงฉินไป relax relax ไม่เป็นนะคะ เขากำลังเรียนรู้จากพฤติกรรมของคุณ เพราะเขาค่อนข้างที่จะ ชอบหลงรักในตัวคุณนะ วันนี้นะอาจารย์ก็หวังว่าเป็นมันจะเป็น random หนึ่งนะ ที่ทำให้คุณยิ้มได้ พลังงาน energy ดีๆ ของคุณกับเขาเป็นพลังงานที่มันแบบ spark กัน เคมีตรงกัน Lover The Lover ก็คือไพ่ใบที่ หก ก็คือความรักนะคะ แล้วก็ความรักมันเป็นสิ่งสวยงาม ความรักมันมันจะเดินหน้าต่อได้ก็ต่อเมื่อคนสองคนนะจับมือแล้วพร้อมไปด้วยกัน แล้วมันก็ต้องมีความพยายามความอดทนด้วยหลาย ๆ อย่าง แล้วก็การเปิดใจด้วย จงรักตัวเองให้มากก่อนที่เราจะรักเขา ไม่มีความรักสุขสมหวังตลอดทั้งวันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉะนั้นรักตัวเองให้เป็นนะคะ Random นี้หวังว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะชอบ และอาจารย์ก็สัญญาว่าจะทำ random ดีๆ และมีประโยชน์แบบนี้ให้กับทุกคนฟังเรื่อยๆในทุกๆวัน ขอแค่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใครที่จะดูดวงด้านบนเลยนะคะ ด้านบนมันจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนเนาะ วันนี้ขอให้คุณรับพลังงานของคุณเนี่ยดีๆ กลับไป คิดวิเคราะห์แยกแยะ พลังงานบวกๆของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จและมีความสุข อาจารย์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ